สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ลุงป้าตายายลูกหลานเอาอาสู้ขู่ทุนครับ พอช่วงเช้า นะครับ ประมาณแปดโมงเช้าพี่น้องมื้อนี้ถือโอกาสลงเลขของ แม่บ้านโคกสูงสัมพันธ์หรือว่า เอฟ ซี แม่บ้านสัมพันธ์เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมน้องกัน นะครับสำหรับ แม่บ้าน สัมพันธ์นั่นแตกบนแตกล่างพี่น้อง แตกทั้งบนทั้งล่าง วันที่ผ่านมาเพื่อนให้ อ่าสามสี่เลขออกสี่สาม นะพี่น้องนะครับ แล้วก็ชิปที่สองเพื่อนให้ห้าห้าเก้า นะครับชิปที่สองให้ห้าเก้าแอดบอลลงให้เพื่อนพี่น้อง นะครับว่ามันหลายมันหลายตัวมันหลายชิปนะพี่น้อง อ่ามันหลายตัวโพดผมเลยบอลงผมมี ก็เลยบอลงพี่น้องนะครับมันกะประมาณแปดเก้าตัวครับพี่น้อง ก็เลยบอลงชิปที่สอง ชิปที่สองกับเข่าที่ เพื่อนให้มาหาเก้าออกที่เก้าหาพี่น้อง นะครับ ถือว่าเข่าพี่น้องเข่า เข่าทั้งบนทั้งล่างเลขของแม่ บ้านโคกสูงสัมพันธ์ นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง นะครับ กุ้งหลายหลายได้พี่น้องอยู่หม่องนี้ มีหอดผักแว่นพร้อมผมได้พี่น้อง ผักแว่นก็มีผักแว่นกินกับก้อยกุ้ง ปลากระลาย สมัยแอดเป็นเด็กน้อยพี่น้อง สมัยแอดเป็นเด็กน้อยนี่ ไปตก ไอแอดเป็นเด็กน้อยพี่น้อง เอาไส้ใหญ่ๆไปใส่กุ้ง นะ ไส้อันใหญ่ๆไปพี่น้องไปใส่กุ้ง นาก็นายจอกก็มีเนี่ยก็มีกุ้งนี่เบิดเด้อพี่น้อง สุดเลิกเด้อพี่น้องน้ำมันตื่นเด้นี่ นี่แอดอยู่ทั้งเรือ ทั้งเหือพี่น้อง เลิกไปนี้พี่น้องธรรมดาเลยนี่ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์กับช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมพร้อมกับช่องทาง YouTube ทวีพารวยสองช่องทาง ให้กับผมนำเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ฝากพี่ฝากน้องสุกูส่วนเป็นแรงเคี้ยวแรงใจ ซอยผักซอยดันให้น้ำพี่น้อง โอ้ยกุ้งสุดยอดเลยพี่น้องกุ้งหลายอย่างขนาดเลยนี่ มันมีจอกมีแหน่พร้อม นะครับ เอา ย่างไปย่างมากก็จะของล่มแล้วพี่น้อง ของล่มมานี่โทรศัพท์ตกลงพื้นน้ำเนี่ยโอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเลยล่ะพี่น้อง ผักไส้ โอ้ยมีเบิดพี่น้อง ผักไส้ยอดผักไส้งามงาม อาพี่น้องไปเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขกัน จากเลขจากน้อย นะครับ ตัวเลขแม่ บ้านสัมพันธ์ เอฟ ซี บ้านสัมพันธ์พี่น้อง งวดที่ผ่านมานี่คือหลักฐานเก่า ให้พี่ให้น้องได้ชมกันสักก่อน หลักฐานเก่าพี่น้องส่วนให้ที่ สามสี่ เลขออกที่สี่สามเลยพี่น้องเด้อ นะครับสูตรที่สองไปลงไอ้เพื่อนพี่น้องเขาเต็มเต็มเลย นะครับเขาคือการเก้าหา นะครับแสดงว่าถึก แตกบนแตกล่างเลยพี่น้อง สำหรับแม่ เอฟ ซี บ้านสัมพันธ์ นะครับนี่คือหลักฐานเก่าได้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้ชมกัน สูตรหนึ่งก็แตก สูตรสองก็แตกพี่น้อง นะครับสำหรับเลขเพิ่น แตกทั้งสูตรหนึ่ง และ สูตรที่สองพี่น้อง โอ้ยสุดยอดพี่น้องไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาสำหรับ เลขแม่ บ้านสัมพันธ์ นะครับสุดยอด นะครับ แตกคักแตกแน่แตกบนแตกล่าง แต่ว่าเพิ่นให้ <coughs> ชุดละสิบตัวหรือแปดตัวพี่น้องชุดหนึ่งว่า <coughs> แต่ว่างวดนี้ เพิ่นให้น้อยลงพี่น้อง งวดนี้ให้น้อยลงพี่น้อง หกตัวพี่น้องงวดนี้ นะครับส่งมาแล้วหกตัว บ่หลายตัวได้พี่น้องงวดนี้หกตัว นะครับงวดนี้ เอา นั่งเทิงเฮียกันพี่น้อง นะครับ วันนี้หกตัวได้พี่น้องเด้อติดตามชมเบิ่งให้มันจบ นะครับอย่าเรียนไปเรียนมา อย่าขามไปขามมาพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นตัวเลขเด้ ตัวเลขเพิ่นกะ ว่าประจำวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ เพิ่นกะให้ หกตัวเจ็ดตัวแปดตัวพี่น้อง แปดตัวได้พี่น้องเด้อเบิ่งแล้วชมน้ำกัน สำหรับแม่ บ้านสัมพันธ์ หนึ่งมีนาคม เอฟ ซี แม่บ้านสัมพันธ์ นะครับ ให้งวดนี้ก็คือ ให้ต้องงวดเลยพี่น้องหลังจากแตกบนแตกล่าง แตกที่สี่สาม เก้าห้า วันนี้เพิ่นให้มาศูนย์สี่ ศูนย์สาม ห้าสาม หกสี่หกสาม ห้าสี่ สี่หนึ่งสามหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นี่คือเลขของเพิ่นพี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ นับสิบ หนึ่งมีนาคมพี่น้อง นะครับ เพิ่นโทรมาสองเทื่อพี่น้องบ่ได้อัดเสียงให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับว่าจะปล่อยเสียงเพิ่นลงให้พี่น้องฟังน้ำกันกะ เลยบ่ปล่อย นะครับผมก็เลยเอาแต่เสียงผมลงให้พี่น้องได้ชมน้ำกันฟังน้ำกัน สำหรับแนวทางงวดประจำที่หนึ่งมีนาคม นะครับหลังจาก แตกบนแตกล่างนะครับแตกที่สามเก้าห้ามาดมาดมาด ปล่อยมาตั้งเมื่อวานเนี่ยพี่น้อง ปล่อยมาตั้งเมื่อวานเมื่อเลขออกแล้วพุ่นละ แต่ว่าแอดยังไม่ทันได้ลงให้เพิ่นพี่น้องนะครับ โอกาสลงมือนี่ตอนเช้าเวลา อ่าแปดโมง ถึงเก้าโมงประมาณพี่น้องนะครับตัวเลขแนวทางก็ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ห้าสามหกสี่หกสามห้าสี่ สี่หนึ่ง สามหนึ่งได้พี่น้องเด้อ นะครับสุดปังแตกทั้งบนทั้งล่างสำหรับแม่ เอฟ ซี บ้านสัมพันธ์พี่น้อง นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้ ทางช่องเขาสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผม Thawi คนเดิมนำเสนอเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องสุขกูทุกคน พิจารณาก่อนพี่น้องก่อนจะไปลงทุน นะครับจับจองซื้อสลากกินแบ่งกัน นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งไกลทั้งไกลสุขูสุขคนเด้อนะครับ ที่เขามาชม ที่เขามาเบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแค่ของลูกของหลานของพี่ของน้อง นะครับที่เขามากดไลค์กดแค่ให้ นะครับผม Thawi คนเดิมนำเสนอตัวเลขแนวทางของแม่ เอฟ ซี บ้านสัมพันธ์ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งในช่วงของการเป็นที่เรียบร้อย มักค่อยจัดขัดค่อยผ่านพี่น้อง บ่มักก็เบิ่งความสุขความบันเทิงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอย่าฟอหายฟอดาให้กับแอด นะครับผมก็ ลงตามที่เพิ่น ส่งมาให้ทุกสำนัก นะครับจบคลิปนี้แล้ว นะพี่น้องก็ เบิ่งตัวเลขแนวทางน้องฟ้าใสจากจังหวัดอุบลราชธานีลูกสาว นะครับคนที่สองพี่น้อง นะครับลูกสาวใหญ่ มาแล้วพี่น้องนะครับจะปล่อยแนวทางให้ กับพี่กับน้อง แล้วฝากพี่น้องติดตามเบิ่งนี้ด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ เด็กฮานอยก็มี เด็กลาวก็มีเด็กไงก็มีสองชุดสองหางพี่น้องสำหรับน้องฟ้าใส นะครับ น้องฟ้าใสใจดี ทางจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ มื่อนี้ พร้อมจะลงตัวเลขให้พี่น้องต่อหัวกันสองชุดสองหางเน้นๆฝากพี่น้องติดตามเบิ่งฝากพี่น้องติดตามชมให้กำลังแรงใจน้องฟ้าใสนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอาเว้าสู่พี่น้องฟังเป็นที่เรียบร้อยครบเวลาเวลาตื่มกันแล้วพี่น้องนะครับ ข่าวหน้าที่โดยประมาณเราพี่น้องนะครับ แอดก็ขอพี่น้องอยู่ดีมีแต่ความสุข ความเจริญได้พี่น้องเด้อ นะครับ เบิ่งนับกันอีกรอบหนึ่งก่อนจะจบคลิป หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง เอฟ ซี แม่บ้านสัมพันธ์ นะครับแตกทั้งบนทั้งล่างแตกที่สี่สามเพิ่นให้สามสี่ออกสี่สามเพื่อได้ห้าเก้าออกเก้าห้าพี่น้อง นะครับสูตรหนึ่ง แตกที่สี่สามสามสี่สูตรที่สองแตกที่เก้าห้าห้าเก้าให้สองสูตรสองชุดพี่น้องแต่ว่าเลขมันส่งหลายตัวแน่นะครับชุดละเก้าตัวสิบสองตัวสิบเอ็ดตัวก็มี นะครับแอดก็เลยเอาลงแค่สูตรเดียวชุดเดียวของเพิ่นก็แตกที่ สี่สามพี่น้องนะครับจุดที่สองไม่ได้ลงให้ก็เข้าที่เก้าห้าพี่น้องนะครับ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี สุกูทุกคนเด้อ นะครับ เอา นะครับแคปหน้าจอไว้นี่คือแนวทางของแม่บ้านสัมพันธ์แตกบนแตกล่างปล่อยต่องวดให้พี่น้องเป็นที่เรียบร้อยมักจัดขัดผ่านพี่น้องแตกดีเป็นตะนายขึ้นกันพี่น้องนะพี่น้องเรียกเล่นเอาเรียกมันลายตัวตัดเล่นเอา เรียกเอาเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากัน นะครับมันก็มีถึงในหันหละแต่ว่าต้องเรียกเอาพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญพี่น้องคำชายคลิปแล้วอำลาพระจากพี่จากน้องจบคลิปนี้แล้วพี่น้องติดตามเบิ้งเลขห้าน้อยของอาจารย์ให้แล้วรวยนะครับหรือว่าเอ ทวีคนเดิมเมื่อวานนี่แตกที่สองน้อยนะครับว่านก็แตกสองน้อยเขาสองน้อยนะครับจบคลิปนั้นเราก็สิลุ่งต่อนะครับ ครับคลิปน้องใจดีหรือว่าฟ้าใสน้องฟ้าใสเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องมีความสุขความเจริญสุขทุกคนสวัสดีครับ